สวัสดีค่ะคลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาปั้มแป้งโดเป็นการ์ตูนมินเนี่ยนเราจะเริ่มจากแป้งโดสีเขียว r e e n สีเขียวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะเด็กๆคนไหนชอบดูการ์ตูนมินเนี่ยนกันบ้างคะ ว้าวได้กระตูนมินเนี่ยนตัวที่หนึ่ง,งเราจะใช้แป้งโดสีน้ำเงิน b l u สีน้ำเงิน โอ้โหได้มินเนี่ยนตัวที่สอง เราจะใช้แป้งโดสีม่วง purple สีม่วง ว้าวได้มินเนี่ยนตัวที่สามเราจะใช้แป้งโดสีเหลือง yellow สีเหลือง โอ้โหได้มินเนี่ยนตัวที่สี่เราจะใช้แป้งโดสีแดง red สีแดง one. ว้าวได้การ์ตูนมินเนี่ยนตัวที่5 bed. Bed เราจะใช้แป้งโดสีสม้ม orange สีสม้ม 1, One, two, three, four, 2, 3, ่5าทาดามได้การ์ตูนมินเนี่ยนตัวที่หก เราจะใช้แป้งโดสีฟ้าลท์เลืดสีฟ้า two, three, four. โอ้โหได้การ์ตูนมินเนี่ยนตัวที่เจ็ดเหลือแป้งโดสีชมพูก้อนสุดท้ายแล้วสิคะ p i ่ k สีชมพู โอ้โหเราได้มินเนี่ยนตัวที่8นี่มันเอเลี่ยนหรือมินเนี่ยนกันแน่นะเนี่ยพี่แขกชักจะสงสัยแล้วสิคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะคลิปนี้เราก็ได้มินเนี่ยนทั้งหมด8ตัว8สีไว้คลิปหน้าเรามาสนุกกันอีกนะคะคลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ